1,600ครบเลยที่พักพร้อมอาหารค่ะ น่ารักมากเลย มีแพะมีแกะด้วย อยู่ติดภูเขาติดริมน้ำสวนแคนแก่นคูน ค่ะอิงภูผาอันนี้หน้ารีสอร์ทนะคะ ทางนู้นก็มีนะคะ ที่พักเยอะแยะเลย
สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่านค่ะ หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ พาดูบรรยากาศของอิงภูผารีสอร์ทนะคะ และเราก็เช็คเอาท์นะคะ เตรียมตัวที่จะมาทานอาหารที่ครัวอิงภูค่ะ
ททบ5ช่อง3แล้วก็ครัวคุณต๋อยมาที่นี่แล้ว น่าจะประมาณนั้นนะคะ นี่ค่ะ อิงภูผารีสอร์ทนะคะ
ครัวอิงภูนะคะ อยู่ในเครือเดียวกันกับอิงภูผารีสอร์ทนะคะ ซึ่งราคาห้องพักก็ตามที่แจ้งไว้ในคลิปที่แล้วเลยนะคะ ก็คือราคา 1,800 ค่ะ เขาลดให้เรา 1,600 นะคะ รวมอาหารเช้าด้วยนะคะ 2 ห้องนะคะ ก็รวมเป็น 3,200 บาทนั่นเองค่ะ
มีเมนูแนะนำเยอะแยะเลยนะคะ โอ้มีคนมาทานแล้ว
เรานั่งทานอาหารที่โต๊ะริมสุดนะคะ แล้วก็มองลงมาข้างล่างนะคะ เรียกว่าสวยมากเลยทีเดียวค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆที่พี่ธนัทมาเดินอยู่แถวๆนี้นะคะ แต่ว่าจะไม่เห็นมุมเหล่านี้ได้มากนักนะคะ แต่ตอนนี้ชัดแจ๋วเลยค่ะ เขาจะมีห้องพักเยอะมากเลยอะค่ะ
ตรงนั้นเราไม่ได้เดินไปเนาะโน่นน่ะ อุ้ยเสียดายอ่ะ ถ้าเดี๋ยวว่างๆจะมาอีกนะคะ ตรงนี้ยังไม่ได้ไปเลยค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ มีทางเดินแล้วก็มีตรงนี้เป็นห้องสัมมนานะคะ สัมมนารูม เนี่ยค่ะ แล้วนู้นก็เป็นห้องพักเหมือนกันฝั่งนู้นนะคะ สีขาวๆอ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นการดื่มกาแฟข้างบนนั่งทานอาหารข้างบน อันนี้ก็น่าจะเป็นเรือนรับรองหรือเปล่า ก็น่าไปพักนะคะ ก็มีที่เดินด้วยอ่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นบ้านแพ้วเป็นหลังนะคะ เบียร์อันนี้บ้านแพ้วเป็นหลังแน่ๆเลย นั่นไงก็ต้องโทรมาจองเนาะอันนู้น ก็มีที่พักหลังสีเขียวนี่ก็เป็นบ้านเป็นห้องพักเหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่ใครจะจองนะคะ อันนี้ อยู่ที่ด้านใน ส่วนอันนี้ก็จะอยู่ที่เป็นแพเลยนะคะ นอนบนแพเลย เนี่ยค่ะ ภูผารีสอร์ท สวยมากเลยค่ะทุกคน วิวก็สวยมีควันอุ๋ยอุ๋ยด้วย อิงภูผารีสอร์ท
ถ้าช่วงหน้าแบบ หน้าฝนอะน้ำจะเป็นสีนี้นะพ่อ น้ำเป็นสีแบบแดงเลย
สมัยก่อนตอนที่ไม่มีเขื่อนก็จะเป็น
แก้วนั่งดำ อันนี้เป็น breakfast นะคะ เป็นอาหารเช้า
วัด
อันนี้ก็คืออาหารเช้า
ขอที่ปะ คนไม่ซื้อ
ก็จะมีกาแฟ มีโอวัลติน แล้วก็มีเนี่ยเขาเรียกอะไรขนาดเป็นแฟนฝรั่งนะ แต่ไม่รู้นะว่าอะไร แล้วก็จะมีข้าวต้มเนี่ยค่ะ
ไม่กินข้าวต้มก่อนดีกว่า
น่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน
เนี่ยผม
เนี่ยค่ะ 1,600
มีช้อนเลย
ว่า
ครบเลยที่พักพร้อมอาหารค่ะ
ไอ้นั่นตัดอะ เขาพริกไทยหน่อยจ้ะ แต่ติพริกไทย
มันไม่ค่อยปวดหรอก
มันไม่ค่อยปวดก็ต้อง ล้างให้มันหายไงพ่อให้มันฆ่าเชื้อหายแบบปิดทิ้งพ่อ
อิงภูผารีสอร์ท
ถ้าช่วงหน้าแบบ หน้าฝนอะน้ำจะเป็นสีนี้นะพ่อ น้ำจะเป็นสีแบบแดงเลย
สมัยก่อนตอนที่ไม่มีเขื่อนก็จะเป็นห้วยเป็นแบบน้ำตกทั่วไปนี่แหละ
น้ำคงจะลึกนะพี่ติว่าไหม
แต่ลึกครับลึก
พรก็ว่าลึก
มันเหมือนก็มีแม่น้ำอย่างเนี้ยอ้อมเต็มเมืองนี่เลยอะไปไหนก็เจอแต่น้ำอย่างเงี้ย
อันนี้ เนี่ยค่ะ ไม่งั้นก็จะเรียกเมืองสองแควเหรอจ๊ะ
มันไม่ใช่สองแควแล้วอย่างนี้
เนี่ยค่ะ ก็จะมีต้นคริสต์มาสเราเขามีร่มด้วยนะคะ มีร่มให้เรา ถ้าเปิดฝนตกเราก็ใช้ร่มเนี่ยสำหรับแขกที่มาพักที่นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีที่นั่ง บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ มีทั้งดอกไม้พลาสติก และก็ดอกไม้จริงนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศ อิงภูผารีสอร์ท สวยค่ะสวย น่ารักมากเลย มีแพะมีแกะด้วย มีไก่ มีที่นั่งนะคะ ถ้าฝนไม่ตกก็น่านั่งนะคะเนี่ย บังเอิญฝนตกค่ะ เอกอีเอเอก เนี่ยค่ะร้านอาหารแหละ อยู่ติดภูเขาติดริมน้ำทำเลดีมากๆค่ะ เดี๋ยวไหว้เจ้าที่เจ้าทางหน่อยค่ะ ขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยนะคะ สาธุ สาธุ อันนี้ก็ สวนแคนแก่นคูน
พอลอง
ว้าว มีก๋วยเตี๋ยวส้มตำ ด้วย บ้านสวนคูนอ๋ออันนี้น่าจะเป็นที่พัก เฮ้ยอันนี้ก็น่าสน
ใช่ นี่ไม่ด่ารีสอร์ทที่หนูโทรถามเมื่อคืน
ตัวถาม ไอ้นี่
ที่อยู่ติดกัน
สนามลูกน้อย
ก็น่าสนใจมากเหมือนกันนะคะ อันนี้ตลอดเส้นทางเลยค่ะ เป็นที่พัก ที่ท่องเที่ยวอะค่ะ เพราะก็อยู่เรียบริมฝั่ง แม่น้ำอะไรเนี่ย
แหว
แม่น้ำแคว
แหวน้อย
แม่น้ำแควน้อยนะคะ
ใช่เป็นน้ำหอม
แต่นี่ไป
ก็ไม่รู้แหละ ถ้าไม่ใช่ก็ต้องขออภัยนะคะ แต่ว่าเขาจะมีที่พักตลอดเส้นทางเลย
ไดเวอร์ครี หนัง
Good View Resort
กูดวิวเอราวัณกูดวิวรีสอร์ท
อ๋อ มันอยู่ข้างล่างไง มันมีที่เที่ยวข้างล่างไง โห มีที่เที่ยวเยอะเลยเนาะ
ใช่ ก็จะเป็นเหมือนที่เราพัก
ไม่มีแต่